ไม่ค่าที่ทำแบบนี้ไม่ใช่ไม่รักเธอแต่
มือของหนูยัง
ไปใครจับเลยมันไว้ใจไม่ได้โอ้แม่สามใจ
พูดให้ฟังได้
โปรดอย่าทำใจ แต่ฉันไม่รักเธอแล้วจะให้ไปรักใครได้โปรดอย่าพูดคำนั้นบอกให้ฉันทำใจ ก็ลึกๆมันทั้งห่วงมันทั้งห่วงเธอได้โปรดได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ นอนกันหรือยัง ฮึ พี่ฟ้าจะมาขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกัน support อุดหนุนแล้วก็รักพี่ฟ้าแบบดีมากๆเลยเมื่อกี้ที่พี่ฟ้าไปไลฟ์ในเอ่อ Power Shot นะคะกับพี่แม่มา ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ที่ทุกคนเข้ามาดูเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนสินค้าด้วยไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านคู่อิงลอตนะคะแล้วก็ด้อมห้ารวมถึงเอ่อ ด้อมอื่นด้วยด้อมอื่นๆที่แบบช่วยกันสนับสนุนกันแบบดีมากๆเลยนะคะซึ่งพี่แม่ก็เอ่อสนุกมาก happy มากแล้วก็ มันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะตอนที่พี่ฟ้า ไลฟ์เสร็จอะพี่ฟ้าก็เข้าไปดูใน Twitter อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าแบบเอออิงฟ้า X Power Shot มันขึ้นอันดับหนึ่งในไทยก็มีช่วงหนึ่งแหละนะคะก็ขอบคุณนะคะเหล่าแดงเหล่าฟลิงที่ช่วยกัน ปั่นทวิตปั่นเทรนให้มันแบบปังมากปังมากจริงๆขอบคุณนะคะ เลยแวะมาขอบคุณนะคะแล้วก็อาจจะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ย การไลฟ์สดของพี่ฟ้าเนี่ยก็จะมาอาทิตย์ละสามครั้ง ให้ฉ่ำปอด โอเคไหม ไม่ได้หายไปไหนค่ะหายไปทำงานแล้วก็มีหายไปพักผ่อนบ้างคิดถึงทุกคนมาก นะ เปิดเพลงก่อน คิดถึงมาก สบายดี ขอซื้อลุควันนี้ชอบหวานๆนะ
เสร็จยังอ่ะพี่สาว
ไลฟ์แป๊บนึงนะคะ พี่สัน
เอา
แฟนคลับเรียกฟิงค์แล้วแฟนคลับเรียกว่าอะไร เรียกที่รักค่ะ ที่รักอะไร ที่รัก วันนี้ก็ขอสวยบ้างอ่ะเรา เราหล่อเท่มาเยอะละ คอมเมนต์ภาษาอังกฤษคอมเมนต์ต่างชาติเยอะมากๆเลย นะคะ พี่ฟ้าไลฟ์แป๊บหนึ่งแหละขึ้นเดี๋ยวประมาณสัก ขึ้นแป๊บเดียว เมาหอยหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันแบบ มัน มันเป็นเหมือนคราวที่แล้ว ตอนที่นั่งไลฟ์กับพี่แม่อ่ะมันเป็น feel แบบมันร้อนวูบแบบตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่ ร้อนแบบ ร้อนเลยอ่ะ ตอนที่นั่งอยู่คือมันร้อนแล้วมันก็หัวมันแบบ หูก็ร้อนหัวก็เหมือนลอยๆแบบเหมือนไม่รู้ว่าแพ้หรือเปล่าแต่คงไม่ได้ ไม่ได้แพ้อะไรเพราะคราวที่แล้วก็แค่ ก็แค่ตัวแดงหูแดงแต่ว่าไม่ได้มีอาการอะไร ก็คิดว่าน่าจะแบบเป็น อาการปกติของคนกินหอย นางรมเยอะๆหรือเปล่าไม่รู้แต่หอยใหญ่มาก นะขอบคุณที่ขอบน่าจะชื่อพี่แพรวนะคะขอบคุณพี่ถ้าจำไม่ผิดพี่ขอบคุณพี่แพรวที่ เอ่อสั่งหอยมาให้หอยหวานมากสดมากอร่อยมาก ไม่คาวเลยอะ ไปสั่งที่ไหนมาชอบมาก Xin chào เวียดนาม Hi how are you Miss you so much guy เสื้อแอบโปนะไม่โปหรอก อยากจะสวยให้สาวเท่เขาชอบบ้าง จริงอาการมันจะเป็น feel เหมือน มันลอยๆอ่ะ นี่นะ อ๋อ แบบร้อนๆตรงเนี้ยแล้วก็ร้อนที่หูแล้วก็ร้อนตรงช่วงแบบช่วงเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ย คิดว่า น่าจะไม่ได้แพ้แต่เป็นอาการปกติของคนที่กินหอย ตอนเดินไปกลับมาที่เพลงประจำตัวหน่อยดิ เธออย่าทำเล่นตัวไปเลย
เธอทำให้ใจฉันเต้นรัวขอเพียงแค่เธออย่าเล่นตัว ใจเต้นรวนเฝ้ารอให้เธอนั้น
วันนี้สีชุดแบบว่าเจ็บจี๊ดมาก เหมาะกับ power shot มาก
ชอดี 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 ก็รู้ว่าไม่เหมาะสมแต่อยากจะพาเธอไปจีบเธอเดินตามเธอกับสายฝนจนถึงเดอะมอลล์บางกะปิก็หวังว่าเธอยังไม่
ด้อมหกเมื่อไหร่หรอ
จะทำอะไรก็รีบซ้อมแต่ใครก็พาเธอไปอีก
ประมาณอาทิตย์หน้า คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงทุกคนมากๆ และก็หวังว่าทุกคนก็จะคิดถึงพี่ฟ้าเหมือนกัน From Philippines Mabuhay ฟิลิปปินส์ ใครบอกพนักงานออมสินเดี๋ยวตีนะ เออ เนี่ยมันร้อนหูมากเลยอะ แล้วมันแปลกนะมันร้อนข้างเดียวคราวที่แล้วที่พี่ฟ้าไปสุราษฎร์อะที่กินหอยแล้วหูแดง ก็เป็นข้างเดียว เนี่ยร้อนข้างเดียวแต่ข้างนี้ไม่ร้อน ข้างนี้ปกติมาก มันเป็นอะไรอะมันเหมือนมันร้อนเหมือนมีลมร้อนๆออกหูตลอดเวลา อะไรวะ แดงข้างเดียว งง ไลฟ์อาทิตย์ละสามวันก็อาจจะเป็นวันเว้นวันค่ะที่รัก วันเว้นวันค่ะ มาบ่อยเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ ถูกไหม
ใหม่กานิเย่แอมพูเซรั่มลดเลือนฝ้าแดดลึกจุดดำคิ้วหมองคล้ำใต้ตาใน
ไม่ได้ใช้พรีเมียม
หก วัน
ใหม่เกม Shopee Run วิ่งให้ไกลได้รางวัลมีทั้งโค้ดส่งฟรีใน Shopee Coin และรางวัลใหญ่เพียบตะลุยด่านสุดมันพร้อมเก็บไอเทมสุดมันยิ่งสะสมคะแนนได้มาก
สวยจังขอบคุณนะคะไม่เยอะหรอกพี่ฟ้ากินไป แค่ห้าหกตัวกินใน limit ที่มัน ไม่อันตรายค่ะ หรือเปล่า
ยิ่งแลกของรางวัลได้มาก ดาวน์โหลดแอป Shopee แล้วสนุกไปกับ Shopee Run กันเลย
เรียกอีกสิคะที่รัก ที่รัก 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 ที่รัก
Baby เรื่องเมื่อคืนมันก็แค่ one night stand เธอบอกเธอไม่มาอะไรก็ได้คล้ายกัน
เดี๋ยวไลฟ์หน้าพี่ฟ้าค่อยร้องเพลงเนาะ ไลฟ์หลายคนบอกว่าพี่ฟ้าชอบตอนที่พี่ฟ้า ไลฟ์คราวที่แล้วมากเลยที่ร้องเพลงอะไรเงี้ย ไลฟ์หน้าละกันเพราะว่าไลฟ์นี้พี่ฟ้ามาแป๊บเดียว น่าจะ มาลืนมั้ง นะฮะ เออมันร้อนจริง แล้วร้อนหูข้างเดียวอ่ะ ขอบคุณคุณมิวด้วยนะคะ สวัสดีคุณมิวด้วย ขอบคุณที่เข้ามา ซี เอฟ ตั้งห้าสิบกล่อง บ้านคู่ห้าสิบ บ้านเดี่ยวห้าสิบ ด้อมห้าอีกห้าสิบ ปังที่สุดเลย
เรื่องที่ผ่านมาแล้วเธอก็แค่ปล่อยไป เคยบอกเธอไปแล้วไม่ต้องใส่ใจ เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเธอคงจำไว้ Baby เรื่องว่าคืนก็แค่ one
พี่ฟ้าเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยค่ะ
เธอไม่มาอะไรก็ได้คล้ายแฟนไม่จำเป็นต้องรักเธอ
คิดถึงซิปโป
ไม่จำเป็นต้องรักเธอแค่วันไหน Baby เรื่องว่าคืนก็แค่ one night
คนอะไรทั้งน่ารักทั้งเก่งขอบคุณนะคะ เอากลับมายังยังเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องให้พี่แม่ส่งมาให้ทีหลัง กินดีจริง
และฉันต้องขอโทษเธอที่ทำให้เข้าใจผิด yeah เพราะเราก็คงเป็นแฟนกันได้แค่ตอนที่ไฟปิด yeah มากกว่านั้นก็คงจะไม่ได้เป็นคนง่ายๆเพราะ
Hi สวัสดีเอลซ่าคนสวย คิดถึงเหมือนกันนะฮะ
เราเคยจากลากันตอนที่
หนวดยาวเหรอ
ไม่เราไปฝืนเดี๋ยวมันจะเจ็บและถ้ามาเจออีกสักครั้งก็คงเข็ดขอลองอีกทีขอลองอีกทีเพราะคงอีกนานกว่าที่เธอจะกลับมาโอเคโอเคกลับไปเมื่อวานเขาใช้นานๆยังไงก็ตาม
ไม่หรอก หรือปกผิดปกติวะ
เรื่องที่ผ่านมาแล้วเธอก็แค่ปล่อยไป เคยบอกเธอไปแล้วไม่ต้องใส่ใจ เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเธอคงจำไว้ Baby เรื่องว่าคืนมันก็แค่ one night stand เธอบอกเธอไม่มาอะไรก็ได้คล้ายแฟนไม่จำเป็นต้องรักเธออย่าหวั่นไหว ไม่จำเป็นต้องรักเธอแค่วันไหน Baby เรื่องว่าคืนก็แค่ one night stand เธอบอกเธอไม่มาอะไรก็ได้คล้ายแฟนไม่จำเป็นต้องรักเธออย่าหวั่นไหว ไม่จำเป็นต้องรักเธอแค่วันไหน
อยากเปิดเพลงอื่นๆบ้าง แต่ก็กลัวมัน ตัด เพราะถ้าตัดเราก็คงจะไม่ได้อยากขึ้นแล้วอะ คนจีบเยอะไหม เพลงอะไร
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้ว
พี่ฟ้าชอบเพลงนี้มาก แต่ กลัวมันตัดอ่ะ ต้องเปิดแฟลชเพราะว่าแสงมันไม่พอ ธนาคารออมสิน
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Remember the first time we met?
ยิ้มจนไม่รู้จะยิ้มยังไงแล้ว
Your friend. I was scared to approach ya, but then you came closer, hoping you would give me a chance. Who would have ever knew that we would
จบเพลงนี้พี่ฟ้าก็ลงไลฟ์แล้วนะ
Real road white, breaking all the rules. She like a song, play it again and again. Like something of a poster. Is a gun they say. Is a gun to my holster. And she's running through my mind all day. Hey, Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. See you being all around the globe. Now once did you
พี่ฟ้าไม่ได้แพรวพราวนะเอาจริงๆทุกคนชอบคิดว่าพี่ฟ้าแพรวพราว
Girl, you really changed my life. Doing things I never do.
ทุกคนชอบคิดว่าพี่ฟ้าเจ้าชู้
She likes rebel road white, breaking all the rules.
หารู้ไหมเวลารักใครแล้วก็รักหัวปักหัวปำมันตาย
Like something of a poster.
ไม่ยุติธรรมสำหรับผม
Is a gun to my holster. And she's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. I can be your melody, a girl I can write you a symphony, the one that can fill your fantasies. So come, baby girl, let's sing with me. Yeah.
ใช่เขาเรียกบริหารเสน่ห์
A girl I could write you a symphony, the one that could fill your fantasies. So come, baby girl, let's sing with me. Yeah. Na, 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 na. Shawty got me singing. Na, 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 na,
น่ารักแบบนี้ไม่รักได้ไง
Now she got me singing.
สามทุ่มละ
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out.
บาย
Got me singing like na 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 every day.
มันนึกชื่อเพลงนี้ไม่ออกมันชื่อเพลงอะไรนะ
Shawty's like a melody in my head that I can't keep
นิกกี้มินาจ ขอร้อง please
เนสเล่ชวนคุณเปลี่ยนไปพร้อมกัน
สีเล็บใหม่ match กับสีผม ปังสุดๆแต่ชุด
อ่ะเพลงนี้เพลงสุดท้ายจริงๆ